JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูแนทนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะสำหรับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนเราจะใช้หนังสือ2เล่มเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือหนังสือเรียนนะคะ จะเป็นเล่มหน้าปกสีน้ำเงิน แล้วก็จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ จะเป็นเล่มหน้าปกสีขาวแบบนี้ ก่อนที่เราจะเรียนนะคะ นักเรียนจะต้องเตรียมหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ ขึ้นมาให้พร้อมเลย ใครที่เตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในกิจกรรมที่ 1.2 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของเสียงเคลื่อนที่ไปในทิศทางใด เนื่องจากว่าเรายังเหลือหน้าแบบฝึกหัดนะคะ ที่เรายังไม่ทำอยู่อีกประมาณ 3 หน้านั่นเองนะคะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะได้สรุปความรู้นะคะในกิจกรรมที่ 1.2 กันด้วยนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะขึ้นในเรื่องใหม่แล้วก็บทใหม่นั่นเองถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาแล้วก็เปิดไปหน้าที่ 29 นะคะ เปิดขึ้นมาได้เลยนะคะนักเรียนสำหรับในหน้าที่ 29 นะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำกิจกรรมนี้นะคะ กันไปถึงขั้นตอนที่ เราลองตรวจสอบการพยากรณ์กันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆว่าถ้าเด็กๆเนี่ยไปยืนตามจุดนะคะ หรือว่าตำแหน่งต่างๆภายในห้องเรียนเนี่ยนักเรียนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างนะคะ จะได้ยินเสียงของคุณครู หลังจากที่เราชมวิดีโอไปแล้วนะคะ เราจะพบว่านักเรียนทุกตำแหน่งเลยนะคะ ที่อยู่ในบริเวณห้องเรียนเนี่ยจะได้ยินเสียงนะคะ จากแหล่งกำเนิดเสียงของคุณครู ไม่ว่าจะคุณครูจะอยู่ตรงกลางห้องหรือว่าตรงหน้าห้องนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาดูวิธีการสร้างแบบจำลองกันนะคะ ว่าแบบจำลองของ การกำเนิดเสียงนะคะ เราสามารถสร้างแบบจำลองแบบใด แล้วก็สามารถอธิบายการเคลื่อนที่อย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมวิดีโอกันก่อนนะคะ เด็กๆก่อนที่เราเนี่ยจะมาบันทึกผลในการทำกิจกรรมกันต่อค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ สำหรับวิดีโอนะคะเด็กๆก็จะต่อจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ดูถึงการสร้างแบบจำลองนะคะ ซึ่งการสร้างแบบจำลองเนี้ยจะเป็นการสร้างแบบจำลองเพื่อให้นักเรียนเนี่ยเห็นถึงทิศทางนะคะในการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ ว่าเสียงเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะไปยังทิศทางใดได้บ้าง ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะหมดเวลาก่อนนั่นเองเนาะดังนั้นนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการสร้างแบบจำลองกันนะคะ
การสร้างแบบจำลองคืออะไร ก่อนที่เราจะไปสร้างแบบจำลองนะคะ เรามาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าแบบจำลองเนี่ยคืออะไร แบบจำลองเป็นสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อใช้แทนวัตถุ ความเข้าใจ ความคิด หรือเหตุการณ์ต่างๆ เช่น รูปวาดตั๊กแตน ใช้อธิบายลักษณะของตั๊กแตน การใช้ท่าทาง อธิบายลักษณะของลิง การสร้างแบบจำลองบ้านเพื่อใช้แทนลักษณะของบ้านค่ะ
นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะไปดูการที่เขาสร้างแบบจำลองใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาทราบถึงความหมายของคำว่าแบบจำลองก่อน ซึ่งในวิดีโอนี้นะคะ คุณครูเขาได้อธิบายว่าแบบจำลองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมานะคะ เพื่อใช้แทนวัตถุนะคะ เพื่อความเข้าใจความคิดหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆ เช่นอะไร เช่นรูปวาดนะคะ ท่าทางหรือสิ่งต่างๆที่เราทำขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะให้คนอื่นเข้าใจนั่นเอง ยกตัวอย่างนะคะเด็กๆ เช่นเราเนี่ยสร้างแบบจำลองนะคะ เป็นรูปวาดตั๊กแตนขึ้นมาเพื่ออะไรคะ เพื่อที่เราจะได้ทราบนะคะว่าตั๊กแตนเนี่ยมีอวัยวะใดบ้างนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบของตัวเขานะคะ ดังนั้นแบบจำลองเนี้ยจึงสามารถอธิบายนะคะเด็กๆในเรื่องต่างๆทำให้เราเนี่ยได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ
ต่อไปนะคะ ครูจะพานักเรียนเนี่ยมาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ครูนะคะก็มีเชือกแล้วก็กลองค่ะ อยากให้นักเรียนนะคะช่วยกันคิดหน่อยค่ะ ว่าเราจะสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างไร แล้วรับบี้ล่ะคะ รับบี้ช่วยคิดหน่อยค่ะ
อืม รับบี้คิดไม่ออกเลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวครูนะคะจะให้ข้อมูลเพิ่มนะคะ นั่นก็คือกลองเนี่ยใช้แทนแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ส่วนเชือกนะคะก็ใช้แทนทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ นักเรียนกับรับบี้คิดว่าเราจะสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงออกจากแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างไร เดี๋ยวตอนนี้ครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ ไปสร้างแบบจำลองแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็บันทึกผลลงในแบบบันทึกกิจกรรมเลยนะคะ
นักเรียนคะในการสร้างแบบจำลองนะคะ เราจะใช้เป็นไหมพรมนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นเชือกฟางก็ได้เนาะขอให้เป็นวัสดุอุปกรณ์นะคะ ที่เราสามารถหาได้ง่าย จากนั้นนะคะเด็กๆเราจะใช้ไหมพรมหรือว่าเชือกฟางเนี่ยนะคะ มาอธิบายทิศทางในการเคลื่อนที่ของเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ นั่นเองนะคะ นักเรียนไม่สามารถทำการทดลองนะคะ ที่โรงเรียนร่วมกับเพื่อนๆได้ดังนั้น เราจะอาศัยนะคะ ดูแล้วก็สังเกตการทดลองนะคะ จากวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ระหว่างนี้นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อไปทำกิจกรรมค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วก็กดปุ่มเล่นต่อแล้วก็กลับมาเจอกันได้เลยค่ะ นักเรียนกับรับบี้วาดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นขอดูผลงานของรับบี้หน่อยค่ะ จากกิจกรรมที่แล้ว เพื่อนๆที่อยู่รอบกลองที่ครูถือก็ได้ยินเสียงกันหมดทุกคนเลยค่ะ งั้นแบบจำลองของรับบี้ก็จะดึงเส้นเชือกไปรอบๆกลองแบบนี้เลยค่ะ
นักเรียนคะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะในการทำแบบจำลองในการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถ้าสมมติว่า แหล่งกำเนิดเสียงนะคะที่เกิดจากคุณครูเนี่ยอยู่ตรงกลางห้องใช่ไหมคะ เราก็จะดึงเชือกฟางนะคะ ไปหานักเรียนที่ได้ยินเสียงของคุณครูเช่นนักเรียนที่ยืนอยู่หน้าห้องใช่ไหมคะ คุณครูก็จะดึงเชือกฟางหรือว่าเชือกไหมพรมเนี่ยไปหาเด็กที่อยู่ตำแหน่งข้างหน้านะคะ ส่วนเด็กที่อยู่ตรงข้างห้องทั้งสองฝั่งเนี่ยได้ยินเสียงคุณครูอีกคุณครูก็จะดึงเชือกฟางนะคะ ไปหาเด็กที่อยู่ตำแหน่งแต่ละตำแหน่งในห้องเรียนนั่นเองนะคะ ดังนั้นการสร้างแบบจำลองออกมานะคะ ก็จะคล้ายๆกับในรูปภาพนี้เลยนะคะเด็กๆ ซึ่งในเล่มแบบฝึกหัดของเรานะคะ เขาจะให้เราเนี่ย จำลองนะคะรูปแบบ การอธิบายการเคลื่อนที่นะคะจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ หรือว่าแบบจำลองของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะค่อยไปบันทึกผล ในเล่มแบบฝึกหัดกันนั่นเอง
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคิดเหมือนกับรับบี้แล้วก็นักเรียนหรือเปล่า โดยระหว่างที่ดูเนี่ยก็อยากให้นักเรียนแล้วก็รับบี้นะคะ เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงของเพื่อนนะคะ กับที่เราเนี่ยได้วาดภาพไปด้วยค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ ครูจะไปยืนอยู่ที่กลางห้องค่ะ แล้วก็ถือกลองนะคะ โดยในมือที่ถือกลองเนี่ยก็จะถือปลายเชือกด้านหนึ่งเอาไว้ค่ะ ส่วนปลายเชือกอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็จะให้นักเรียนทุกคนในห้องนะคะ มาถือไว้เช่นกันค่ะ จากนั้นเนี่ยนักเรียนก็จะไปยืนในตำแหน่งที่ได้ยินเสียงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยจะทำกิจกรรมนี้อย่างไรค่ะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาจะสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นลักษณะของการทำกิจกรรมในห้องเรียนของเรานะคะเด็กๆเห็นไหมคะเพื่อนๆเขากำลังสร้างแบบจำลองนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ไปดูแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงของเพื่อนๆกันแล้ว เอ๊ะแบบจำลองของเพื่อนๆเนี่ยแตกต่างจากของนักเรียนแล้วก็รับบี้ยังไงบ้างคะ รับบี้ช่วยตอบหน่อยค่ะ แตกต่างค่ะ เพราะภาพแบบจำลองที่รับบี้วาดไว้ยังขาดเส้นที่ชี้ไปทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างค่ะ เก่งมากเลยค่ะรับบี้ ครูขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าเส้นเชือกเนี่ยที่ถูกดึงออกไปทุกทิศทางเนี่ยก็แสดงถึงว่าเสียงเนี่ยเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทางเช่นกันค่ะ จากกิจกรรมที่ได้ทำไปในวันนี้นะคะ นักเรียนกับรับบี้เนี่ยได้เรียนรู้อะไรคะ รับบี้ช่วย
นักเรียนเปิดต่อไปในหน้าที่ 30 เลยนะคะสำหรับในหน้าที่ 30 นะคะเด็กๆบนกรอบสีเหลืองนะคะ ด้านบนเนี่ยอาจจะเป็นหัวข้อฉันรู้อะไรบ้างนะคะเด็กๆซึ่งหัวข้อนี้นะคะเขาก็จะสรุปนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 ข้อใช่ไหมเอ่ยซึ่งข้อที่1นะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากกิจกรรมนี้ก็คือคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างนะคะ จะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้อง อันนี้เราก็สามารถได้คำตอบแล้วนะคะ นักเรียนว่านักเรียนที่อยู่ตำแหน่งทุกตำแหน่งนะคะ ในห้องเรียนจะได้ยินเสียงของคุณครูนะคะ ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียงหมดทุกคนเลยเนาะต่อมานะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้นะคะ เรารู้อะไรก็คือไหมพรมนะคะ หรือว่าเชือกฟางในแบบจำลองเนี้ยเปรียบเทียบได้กับอะไร เราสามารถตอบได้เลยนะคะว่าไหมพรมหรือว่าเชือกฟางเนี่ยเราสามารถเปรียบเทียบได้กับ การเคลื่อนที่นะคะของเสียงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่ 3 ฉันรู้อะไรจากกิจกรรมนี้นะคะ เราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะนักเรียนคะจากกิจกรรมนี้ที่เราได้ทำมาเราค้นพบอะไรเอ่ย เราได้ค้นพบว่าเสียงนะคะมันสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนั่นเองนะคะ ส่วนข้อ 4 ข้อสุดท้ายนะคะ สิ่งที่เรารู้อะไรจากเรื่องนี้ก็คือ จากสิ่งที่เราค้นพบนะคะ สามารถสรุปได้ว่าอย่างไรนะคะนักเรียน ซึ่งคำถามทั้ง4หัวข้อนี้นะคะ เราจะได้ไปตอบลงในเล่มแบบฝึกหัดด้วยนะคะนักเรียนลองบอกครูแนทสิคะว่าจากสิ่งที่เราค้นพบนะคะ จากกิจกรรมนี้ เราสามารถสรุปได้ว่าอย่างไรเอ่ย บางคนนะคะอาจจะตอบได้บางคนอาจจะตอบไม่ได้เนาะสำหรับสิ่งที่เราค้นพบนะคะ ได้จากกิจกรรมนี้ก็คือเสียงนะคะเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปได้ทุกทิศทุกทางเลยนั่นเองนะคะ ส่วนสิ่งที่เรานะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะเด็กๆก็เหมือนที่คุณแนทบอกไปเลยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะทำให้เราได้ทราบว่าเสียงนะคะสามารถเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปได้ทุกทิศทางนั่นเองนะคะ ส่วนหัวข้อด้านล่างนะคะ หัวข้อสุดท้าย อยากรู้อีกว่า ซึ่งหัวข้อนี้นะคะนักเรียนมันจะปรากฏที่แบบฝึกหัดของเรานั่นเองนะคะ เขาจะให้เราเนี่ยตั้งคำถามนะคะ สิ่งที่เราอยากรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับทิศทางนะคะ การเคลื่อนที่ของเสียง ซึ่งเราเนี่ยสามารถตั้งคำถามนะคะ ได้มากกว่า1คำถาม ยกตัวอย่างนะคะ เช่น เสียงเคลื่อนที่ไปในน้ำได้หรือไม่นะคะ สำหรับการตั้งคำถามนะคะ นักเรียนจะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ แล้วแต่นักเรียนได้เลยเนาะ หลังจากที่เรานะคะได้ทำการทดลองนะคะ แล้วก็สร้างแบบจำลองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเราจะไปบันทึกผลนะคะ ในการทำกิจกรรมกันนะคะ ถ้าเวลาเหลือนะคะ นักเรียนคุณแนทก็จะสรุปความรู้นะคะ ในบทนี้เลย แต่ถ้าเวลาหมดก่อนนะคะ คุณแนทก็จะไปสรุปความรู้นะคะ ว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรนะคะ ในเรื่องที่1เสียงรอบตัวมาทั้งหมดบ้างนะคะ ในครั้งหน้าเนาะดังนั้นนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนหยิบเล่มแบบฝึกหัดนะคะ หน้าปกสีขาวขึ้นมาได้เลยนะคะ ใครที่หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆ จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราได้บันทึกผลการทำกิจกรรมไปถึงหน้าที่ 32 กันใช่ไหมคะ ซึ่งในหน้าที่ 32 เนี่ยก็จะเป็นการพยากรณ์นะคะ แล้วก็การสังเกตจากตำแหน่งที่เราได้ยินเสียงนะคะ เมื่อที่คุณครูเนี่ยอยู่กลางห้องแล้วก็ทำให้เกิดเสียงนั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาบันทึกการทำกิจกรรมในหน้าที่ 33 กันนะคะ เด็กๆ ก็จะเป็นรูปแบบจำลองนะคะ ในการอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองเนาะ ซึ่งเราได้ดูตัวอย่างนะคะ ในการทำรูปแบบจำลองจากเพื่อนๆในคลิปวิดีโอกันไปแล้วนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวนักเรียนนะคะมาสร้างรูปแบบจำลองในการอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงไปพร้อมๆกับคุณแนทเลยนะคะ ซึ่งเมื่อเราดูการทดลองไปแล้วนะคะเด็กๆเราจะสังเกตเห็นว่าเสียงเนี่ยมันสามารถเคลื่อนที่นะคะไปได้อย่างทุกทิศทุกทางเลยนะคะ เส้นสีแดงของคุณครูนะคะก็จะเปรียบเทียบ เป็นเสียงนั่นเองนะคะนักเรียนซึ่งเสียงมันก็จะไปจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะได้ทุกทิศทุกทางเลย นักเรียนสร้างแบบจำลองนะคะลงไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนในหัวข้อด้านล่างนะคะเขาบอกว่าฉันรู้อะไรนะคะซึ่งเขาเนี่ยจะให้เราทำเครื่องหมายถูกนะคะในช่องตำแหน่งที่เราได้ยินเสียง ดูคำถามข้อที่1เขาถามว่าคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้อง ซึ่งจากการทำการทดลองแล้วนะคะเด็กๆตำแหน่งที่ได้ยินเสียงก็คือ ทุกตำแหน่งเลยนะคะที่อยู่ในห้องเรียนของเราไม่ว่าจะเป็นหน้าห้องนะคะใต้โต๊ะ หลังห้อง ข้างห้องหรือว่าบนโต๊ะนะคะดังนั้นเราก็จะทำเครื่องหมายถูกนะคะลงไปทุกช่องเลยเพราะว่าทุกช่องหรือว่าทุกตำแหน่งนะคะเราได้ยินเสียงหมดเลยนั่นเอง ถ้านักเรียนเสร็จหน้าที่33แล้วนะคะเปิดไปในหน้าที่34เลยนะคะ สำหรับในหน้าที่34นะคะเด็กๆข้อ2ใหญ่ด้านบนนะคะข้อ2ใหญ่ด้านบนเขาถามว่าไหมพรมหรือเชือกฟางในแบบจำลองนี้เปรียบได้กับอะไร ไหมพรมหรือเชือกฟางในแบบจำลองนี้เปรียบได้กับอะไรคะคุณครู สรุปไปแล้วเปรียบได้กับทิศทางของการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะคะดังนั้นเราจะเติมคำว่าทิศทางลงไปเนื่องจากว่าคำว่าการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงเขามีมาให้เราแล้วนะคะ เรียบร้อยนักเรียนเติมลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่3นะคะคำถามเขาถามว่าจากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง เสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้องทำให้คนที่อยู่ในห้องจุดๆทิศทางเช่นหน้าห้องหลังห้องข้างห้องบนโต๊ะใต้โต๊ะได้ยินเสียง คุณครูบอกนักเรียนไปแล้วนะคะว่าเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้องจะทำให้คนที่อยู่ภายในห้องเรียนนะคะนักเรียน ทำอะไรเอ่ย ได้ยินเสียงในทุกทิศทางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนเติมตามคุณครูไปได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่ 4 ค่ะนักเรียน จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงจุดๆๆทุกทิศทาง จากสิ่งที่เรานะคะ สามารถสรุปได้จากกิจกรรมนี้ก็คือ เสียงเนี่ยเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียง ไปได้ทุกทิศทางเลยนั่นเองนะคะ เขามีคำว่าทิศทางมาให้แล้ว เราก็จะเติมแค่คำว่า ทุกนะคะ ต่อมานะคะนักเรียนหัวข้อด้านล่างนะคะ หัวข้ออยากรู้อีกว่านะคะ เขาถามว่าให้เรานะคะเด็กๆช่วยกันตั้งคำถามนะคะ ที่เราอยากรู้เพิ่มเติมเนี่ยเกี่ยวกับทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงนะคะ เราเนี่ยสามารถตั้งคำถามได้มากกว่า1คำถามนะคะ เช่นตัวอย่างคำถามของเขาก็คือเสียงเคลื่อนที่ไปในน้ำได้หรือไม่นะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันตั้งคำถามนะคะ ใครจะไม่ตั้งคำถามเหมือนคุณครูก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูก เนื่องจากว่าคำถามเนี่ยมันเกิดมาจากความสงสัยของเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นคำถามของคุณแนทนะคะ คุณแนทจะถามว่า เสียง สามารถเคลื่อนที่ สักครู่นะคะ ไปยัง ชั้น บรรยากาศ ได้หรือไม่ นี่คือคำถามของคุณครูนะคะ คุณครูถามว่าเสียงเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ไปยังชั้นบรรยากาศได้หรือไม่นะคะ นักเรียนเติมลงไปได้เลยเนาะ นักเรียนคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้ถึงนะคะในหน้าที่ 34 นี้ก่อนนะคะ นักเรียนเนื่องจากว่าเวลาของเรานะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วเนาะดังนั้นนะคะในคาบหน้านะคะเด็กๆหรือว่าการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ครั้งที่2นะคะเราจะมาสรุปความรู้กันนะคะเด็กๆว่าเราเนี่ยได้เรียนรู้อะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องเสียงในชีวิตประจำวันกันบ้างนะคะซึ่งก็จะเป็นการสรุปความรู้ทั้งหมดเลยนะคะในบทที่2เรื่องเสียงในชีวิตประจำวันนะคะที่เราได้เรียนกันมาตั้งแต่เรื่องแรกนะคะจนมาถึงกิจกรรมที่ 1.2 กันเลยนะคะดังนั้นวันนี้นะคะเด็กๆก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะที่คุณครู ให้นักเรียนทำกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาในรายวิชาวิทยาศาสตร์แล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่นะคะในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.